ตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับผมโฟร์วิน ม.รัตนบัณฑิตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์
ก็ที่เดิมเราได้แหละอยู่ปทุมเรานี่เอง
ครับ
มีใครช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมไฟต์เนี้ย
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็เพิ่งในค่ายเยอะเนาะตอนนี้โฟร์อายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบเอ็ด
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ให้มาให้หกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรอนุวัฒน์เนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดู
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรอนุวัฒน์
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับตาม
ต่อยอ่าตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าไปดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยที่สารคาม
อันนั้นวันนั้นต่อยกับ
ยอดกล้า
เปมั่ง
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบห้าครับ
เราจะเออเวทวันนี้เลยวันนี้ก็ร้อยสิบห้าเนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ตัวนิดหน่อย
ประมาณ
จุดสามครับ
จุดสามโอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำยืดเส้นยืดสายนิดก็ได้จะผ่านแล้วล่ะ
ครับ
ร่างกายไฟที่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
หกสิบเจ็ดสิบ
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมเรานี่เองฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับเต็มที่แน่นอน
อ่ะเอาอ่าชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะโชคดีครับ